ห้าความลับปั๊มน้ำแรงดันสูงที่ผู้ขายไม่บอกคุณเพราะว่ากลัวขายไม่ได้ครับก็ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้หลายๆคนกำลังหาปั๊มน้ำแรงดันสูงอยู่แต่คือว่าเฮ้ยบางทีอะราคามันถูกมันแพงเนี่ยเราจะเลือกซื้ออย่างไรและความแตกต่างมันคืออะไรวันนี้ผมเลยไปหาคำตอบที่สรุปมาได้ห้าหัวข้อดังนี้ครับหนึ่งครับเรื่องแรงดันบาร์ที่เกจเนี่ยบางทีมันดูไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องลวงโลกครับเพราะว่าแรงดันที่บาร์ที่เกจเนี่ยมันเหมือนการกับการไมอ่อนแก่ มันคือตัวกำหนดครับมันเป็นตัวทองแดงด้านในที่การสะสมความดันแล้วทำให้เกจมันขึ้นสูงแต่ดังนั้นน่ะตัวเลขเป็นตัวกำหนดตามใช่ไหมครับความอ่อนแก่ก็คือเป็นตัวเมคเป็นตัวเฮ้ยบอกว่ามันแรงมันค่อย เท่านั้นเองครับอย่าไปสนใจว่าเรื่องสามร้อยบาร์ห้าร้อยบาร์เฮ้ยมันไม่จริงหรอกครับมันเป็นเรื่องลวงโลก วันนี้คุณไม่ต้องสนใจตรงเกจเท่าไหร่นะครับผมแนะนำนะครับให้ดูปืนนะบางทีอ่ะมันเกิดการรีดน้ำสูงครับมันเลยทำให้แรงดันมันสูงก็เกิดการสะสมความร้อนที่มอเตอร์มันก็ร้อนกันไปใหญ่ แต่ถ้าวันนี้นะครับแรงดันทำให้อ่อนยังไงทำให้หัวปืนตัวนี้รูมันใหญ่ขึ้นแรงดันก็จะลดลงใช่ไหมครับมันเหมือนเกิดการอั้นน้อยลงแต่ถ้ารูเล็กเกิดการอั้นที่สูงขึ้นทำให้แรงดัน pressure bar สูงขึ้นนั่นเองครับแรงดันอ่อนแก่ดังนั้นคุณไม่ต้องสนใจนะครับอันดับแรกหลักเกณฑ์ที่สองครับ มอเตอร์นะครับผมแนะนำให้เลือกเป็นแบบทองแดงครับเพราะว่าการที่เราไปเลือกมอเตอร์นะครับเป็นแบบอลูมิเนียมเนี่ยถูกๆตามตลาดเนี่ยขายกันห้าร้อย พันหนึ่ง พันห้าร้อย สองพัน ผมบอกได้เลยมันเอามอเตอร์ขดลวดที่เป็นอลูมิเนียมครับคุณใช้ไปนานๆผมบอกได้เลยนะครับแบบทองแดงยังไงทนทานกว่าแน่นอนทนความร้อนได้สูงกว่าแน่นอนแต่ถ้าแบบอลูมิเนียมนะครับคุณใช้อย่างต่อเนื่องดูสิ คุณใช้ในระยะยาวๆคุณจะซื้อปั๊มเนี่ยมาใช้แค่เพียงวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เท่านั้นเองเหรอดังนั้นนะครับผมแนะนำให้เลือกซื้อเป็นแบบทองแดงครับสามครับโฟลลิตน้ำหรืออัตราการไหลของน้ำต่อหนึ่งนาทีคือวันนี้เราต้องกลับมาดูก่อนว่าเราจะเลือกใช้ ล้างแอร์ล้างรถ ทำความสะอาดบ้านต้องดูประมาณนี้นะครับถ้าคุณล้างรถแนะนำปั๊มใหญ่ๆตัวใหญ่ล้างรถสะอาดจบกว่าสำหรับล้างแบบ car care นะแต่ถ้าล้างแบบบ้านธรรมดาพอคุณแนะนำเอ่อเจ็ดลิตรแปดลิตรอะไรอย่างนี้ก็เพียงพอครับทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้พวกขายถูกๆลิตรน้ำคุณก็เชื่อไม่ได้ครับบางทีมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยมันไหลสามลิตรครับแต่บางทีเขาเขียนเจ็ดลิตรก็เชื่อไม่ได้ดังนั้นนะผมแนะนำอย่าไปซื้อถูกมากครับเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าที่สำหรับคนเลือกซื้อของถูกจนเกินไปครับและสี่ครับ cap วาล์วทองเหลืองครับกับ cap วาล์วเหล็ก cap วาล์วเนี่ยก็คือเป็นเปรียบเสมือนฝาสูบ ฝาสูบเนี่ยตัวนี้มันจะปิดอยู่หน้าปั๊มแต่ถ้าแบบเป็นเหล็ก มันจะก่อให้เกิดสนิมครับสนิมกับน้ำอยู่ด้วยกันนานๆคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันเกิดเป็นสนิม แต่วันนี้นะครับ ปั๊มมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อที่เป็นแบบทองเหลืองแล้วถ้าแบบทองเหลืองเนี่ยมันเอาเข้ามาเนี่ย การก่อเกิดสนิมมันจะไม่เกิดขึ้นครับทำให้ปั๊มคุณเนี่ยใช้งานได้ยาวนานไม่เกิดปัญหาตามมาเพราะว่าปั๊มแบบเหล็กเนี่ยใช้ไปสักระยะหนึ่งบอกเลยเหล็กกับน้ำเกิดการผสมกันทำให้เกิดเป็นสนิมใช่ไหมครับแล้วการฉีดปั๊มไปเนี่ยสักระยะหนึ่งมันเกิดการ drop pressure ครับพอ drop เสร็จปั๊มคุณก็มีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ตามกลับมาอย่างแน่นอนทำให้คุณปวดประสาทวุ่นวายใจครับ ดังนั้นผมแนะนำเป็นแบบทองเหลืองครับ และห้าครับปืนเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้มันมีน้ำหนักนิดนึง อย่าไปซื้ออันเบาๆนะตอนนี้ผมพลาดมาหนักมากครับล่วงไปหรือโดนปั๊มแรงดันที่มีแรงดันเนี่ยหนักๆใช้หนักๆเข้าปืนแตกปืนพังอีกแล้วครับปืนก็อันซื้อใหม่ก็หลายร้อยวันนี้ผมแนะนำนะครับปืนต้องเป็นแบบด้านในไส้ในเป็นทองเหลืองครับปืนไส้ในทองเหลืองจะใช้ทนทานใช้นานปีแนะนำปืนที่เป็นทองเหลืองครับโอเคก็ผมได้แนะนำสรุปห้าข้อนะครับที่ไปสังเกตเรื่องปั๊มนะครับว่าควรซื้อหลักการอะไรแบบไหนถ้าคุณเข้ากฎเกณฑ์ห้าข้อนี้ยังไงก็ได้ปั๊มที่ดีปั๊มที่ทนปั๊มที่ใช้กันยาวๆที่เอามาใช้งานแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใช้หลักเกณฑ์ตรงนี้ไปตัดสินใจดูครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Armชวนคุย